Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ เดอะมิราเคิล สาทร-กัลปพฤกษ์ สะดวกกับทุกการเดินทางใช้เวลาเพียง 10 นาทีถึงถนนสีลม-สาทร ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน โครงการรายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวก ขนาดพื้นที่ 35.5 ตารางวา จำนวน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ เดอะมิราเคิล สาทร-กัลปพฤกษ์ โดยเริ่มต้นจากศูนย์การค้าซีคอนบางแค ถนนเพชรเกษม ขับตรงไปบนถนนเพชรเกษมประมาณ 1.6 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางแค ขับต่อไปบนถนนบางแคประมาณ 2.3 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยบางแค 16 ขับไปเรื่อยๆในถนนซอยบางแค 16 อีก 200 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบางแค 16 แยก 1 ขับต่อไปในซอยบางแค 16 แยก 1 ประมาณ 350 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงแล้วครับโครงการเดอะมิราเคิล สาทร-กัลปพฤกษ์ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management.